นี่ครับ นี่ครับ ถุงมัน ถึงน้ำมันจะขาวๆจะน้อยเนาะครับเนาะ ครับได้หลายเติบเลยดิ มีทุนน้ำ ครับปลารดตัวง่ายเลยครับ ปลารดปลากระเดิดปลาขาว ปลากระแง่งครับเป็นโล่แล้วครับนี่โล่กลัวแล้วครับ คุณแม่ปลาเราไม่ตัวเงี้ย
เออ
เนี่ยมันง่ายลง
เนี่ย
อันนี้บาทเดียวเลยครับเอาปลาขึ้นมาเบื้องแน่นั่นไหม
บาทเดียวได้เด่น
คุณอ่ะคุณดูครับเขายกข้าวเดียวตรงนี้นี่
แบบปี
เฮ้ย ว่ามัน3 โลพี่น้อง ปลามีตัวไงไปเมีย
เนี่ยอยู่บอกแกเต็งอยู่นี่
เอาบาทนี่กับพ่อเด้อ เจ๊แดงอีหลอกงามเดี๋ยวมืออนสิไล่เราขึ้นผู้มันดอก ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ลุงป้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แฟนคลับ FC และผู้รับชมทั่วโลกที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ครับกับขมาพบมาคอกับสามทิศ เถ่าแต่แขวแต่แอวยังหนุ่มอีกแล้วครับ ครับ อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่าครับไปกินข้าวกินน้ำมาแล้วครับเมื่อกี้นี่ ก็เลยออกมาเบิ้งนี่แหละครับหมองเก่านี่แหละมายกสะดุ้งครับ ช่วงน้ำหลากเขาต้องยกสะดุ้งครับไปเฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้ต้องอยู่น้ำห่วยต้องยกสะดุ้งครับ พอดี แม่บ้านยกถาผมเข้าไปกินเขาครับสลับกันครับสลับกันเขา ไปกินเขาเนาะเขาเข้าไปก้อนแล้วเขาออกมาผมก็เลยเข้าไปกินออกมา แม่บ้านเขาได้หลายแล้วครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับ เขาได้ปลาคอครับพี่น้อง ได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งครับปลาคอน้อยตัวหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ ถุงมัน ถึงน้ำมันจะขาวๆจะน้อยเนาะครับเนาะ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับนี่6-7 ขีดได้ครับ สองตัวนี้ก็สิประมาณโลครับ คือสะดุ้งเขาครับ เดี๋ยวพาไปเบื้องปลา อยู่ในถุงเนาะครับ ก่อนผมที่เข้าไปผมก็ยกได้แน่แล้วล่ะครับแต่ผมก็บ่ได้ถ่าย เพราะผมก็นึกว่ามันแดดอยู่ครับตอนนั้นมันแดดน้ำตอนนี้ก็ บ่าย แก่ๆแล้วล่ะครับสิค่ำแล้วล่ะ เอายกขึ้นดู น้ำมันแห้งครับปัดสะดุ้งปลา เริ่มห้องแล้วเลยครับปลากระแยงปลายังเริ่มห้องแล้ว ทีนี้บ่ได้ครับมีบาดได้บาดถึกแล้วครับ บางเทื่อเขาก็มาเป็นมูครับเอาถุงมาเบิ่งเลย ครับได้หลายเติบเลยดิ มีทุนน้ำ ครับปลารดตัวง่ายเลยครับ ปลารดปลากระเดิดปลาขาว ปลากระแง่งครับเป็นโล่แล้วครับนี่โล่กลัวแล้วครับ ก็สิอยู่นี่แหละครับมื้อนี้ ค่ำพุ่นละก็เผลอๆได้นอนยกกันอยู่นี่แหละครับ ผมก็สิเข้าไปซาดไฟไว้อยู่ จังค่อยสิออกมาใหม่เนาะครับ เมื่อกี้เข้าไปกินข้าวก็ลืม ถึงจังว่าเขามาเป็นหมู่ก็หมานครับ ได้ขึ้นมาทีละตัวสองตัวครับ นี่เป็นปลาขาวนาเนาะครับ นี่ครับปลาขาวนา เอาเต้นฮอตขึ้นเทิงโคกแม่ปลาไหม เต้นขึ้นเทิงโคก เดี๋ยวลุ้นกันไปนำกันพี่น้อง พายกสะดุ้งมื้อเนี่ย อู้น งูลอยข้ามน้ำ ทางพุ่นเพิ่นบ่ทันได้มาอยู่ฟังทางพุ่น น้ำขุ่นแล้วครับ น้ำเริ่มขุ่นแล้ว ถ้าน้ำขุ่นนี่ยกดีครับสะดุ้ง ตอนแลงนี่บ่ได้นอนหรอกครับ แต่ว่าเสียงคนเสียงปลาแล้วมื้อแลง ปลามันสิฮ้องนะครับ ค่ำมาปลากระแยง ปลาขาว ปลาขาวสร้อยขาวอีไทยเนาะครับ ส่วนมากจะเป็นปลากระแยงครับฮ้อง พี่น้องเคยได้ยินบ่ปลาฮ้อง เคยได้ฟังบ่ครับ อันนี้บ่ได้เว้าเล่นเด้ครับ ฮ้องอีหลีครับ นะครับ กับบาทละตัวครับนั่น ได้แล้วครับ ปลาขาวนาครับ ลุ้นไปนำกันพี่น้อง น้ำข้างเทิงก็เริ่มอ่อนแน่แล้วครับ แต่ว่าน้ำห้วยเขาก็ยู่ขึ้นไปอยู่เนาะครับ ข้างเทิงก็อ่อน ข้างนี่ก็ยู่ขึ้นไป
มันอยู่ในตา
ถืกสะดุ้ง
ตั้งแต่มันเป็นดงเดงดงเดงเนี่ยก็ว่ามาถ่าย
เอ้า บ่ทันได้ถ่ายก็บ่เป็นหยังดอก
มันได้เขาก็จังอัด
มันก็มีบาทได้บาทบ่ มันสิเห็นได้สู่บาทหลาย เพิ่นก็ว่าเฮาตั๋วเพิ่นเท่านั้นเนาะ ดีใจนำปูนำปลาอยู่ครับ เห็นน้ำเห็นในมาปลาก็หาวครับ บัดนี้ล่ะบัดปลาเขาสิได้ขึ้นไปวางไข่ไปขยายพันธุ์เนาะครับ เฮาสิได้พาพี่น้องไปใส่เบ็ดกันครับ บัดนี้ล่ะครับ คือสิบ่ขาดช่วงอยู่ติ นั่นครับ เสียงปลาฮ้อง ฝนก็รินลงมาอีกแล้วครับนี่ ผมเอาก้อนดินดึกหลายเที่ยแล้วเด้ครับ ปลามันฮ้องนี่มันหนวกหู ทางเทื่อเขาฮ้องรับกันนี่ ทั้งบนทั้งล่างอยู่นำเหือไม้นี่ เหือไหลนี่ จนหนวกหูพุ่นเด้ครับ ผมบ่ได้เว้าเล่นเด้ครับ
มันจำแล้ว
นั่นมันเป็นหยังมองหัน
ดงเดงดงเดง
เอาก็น้ำพัดไปก็ธรรมดา สะดุ้งมันก็ปิ่นตัว
นี่ฝนตกลิ้นจังสี่เขาสิถือดีอยู่ครับสิมาเป็นหมู่แต่ฝนตกลิ้นจังสี่ เดี๋ยวขอหุ้มก่อนพี่น้อง ไปผมสิพาไปเบิ้ง แย่แดงอีหลอกงามยกของพี่สาวผม ผมโทรเอื้อนพี่สาวผมออกมาแล้วครับมาไล่เล่าแล้ว <laughs> ไล่ทีเล่าครับ ของเราก็มีครับเราบ่ไปยก ผมเสียกุญแจมาล็อกไว้อยู่นี่ เดี๋ยวผมมีเก็บคาทีเราอยู่ครับแย่แดงอีหลอกงามนี่ เอาจัก สองปิ้งเนาะพี่น้องเนาะคาที มาเก็บคาทียังไม่แย่แดงอีหลอกงามนี่แล้ว ของเราเราบ่ไปยกเลยครับ เรามามั่งยกเอาอยู่ของพี่สาวผมนี่
เออมันบ่
ใส่มาเบิ่งดู
ของเรามันบ่ถือ
คุณแม่ป่าเราไม่ตัวเงี้ย
เออเออเออ
เนี่ยมันหงายลง
เนี่ย
อันนี้บาทเดียวเลยครับเอาปลาขึ้นมาเบิ่งแน่นั่นไหม
บาทเดียวได้เด้อ
พูดนะคุณดูครับต้องยกข้าวเดียวตรงนี้นี่
แบบปี
เฮ้ย บอลมัน3 โลพี่น้อง ปลามีตัวไงไปเมีย
เนี่ยอยู่บอกแกเต็งอยู่นี่
เอาบาทนี่กับพ่อเด้อ
อืม
ยายแดงอีหลอกงามเดี๋ยวมืออนสิไล่เราขึ้นผู้มันดอก
อืม
ไปอาลานแล้วครับยายแดง
ว่าละค่ะ
เบิ่งดู
มันแรงเจอกัน
ที่บ่ได้เอารถซาเล้งมาแก้วทีเนี่ย ห้ามเอาไปขายเด้อ
เอ้ยขายจังไดเดี๋ยวนี้
บ่แน่เด้ผมสินำไปเบิ่งอยู่ครับ
โอ้ยอดซ้อน
เราเฮ็ดเป็นธุรกิจตัวครับ นี่แดงนี่รองามนี่มึงลูกป่าเราเป็นตามก้อนนี้ครับไปไทยมีตัวไงพุ่นน่ะ ไปไทยป่าตอง
เป็น เรียนนี่เนี่ยเขามีไอ้เรียนนี่สะดุ้งมานั่น
ไปหายายนี่สะดุ้งมันอันอยู่ในหันบ่อ่อนบ่นั่น
เอา
ค่ะเอาค่ะถังเราสิพันกลมแล้วว่า
มื้อเช้าทิดคมกลับมาซับหน่อไม้อยู่ ผมยังไม่ได้บอกว่าแก้หรอกแก้บอกผมไปแก้ลำมันให้ผมบ่ไปเลยผมยกสะดุ้งอยู่เนาะป้าพี่น้องยกสะดุ้งอยู่ ถ้าเอาเอียง
ไปไงส้ม
เอาโยกมึงดู
เดี๋ยวเบิ่งโยกอีกตานี่เด้อ
หอยไว้ทั้งนี้ร้านบ่ตายปานนั้นดอก
นั่นแหละคันได้ยกแล้วมันเดี๋ยวสะดุ้ง
มันตัว
มันตัวมันบ่ได้หนีบขาคือตะกี้เนาะสะดุ้งสิ่งเนาะครับตะกี้สมัยตะกี้บีในน้ำอีปิงจับขาก็มี มันบ่ถือดอกมันได้ยินเสียงคน
ได้ยินเสียงเจ้าแล้วมั้ง
มันยัน
ไปครับเท่านี้
กล้อง
ยานกล้อง
ตอนเพิ่นถือ เพิ่นก็ว่าคือบ่มาทายพะนะมันเวลามาทายนี่มันบ่คายถือไหมครับ
ยันได้ออกกล้อง
พี่น้องพามาหายายนี่สะดุ้งมันอีกแล้ว เรา อยู่หลายหม่องเลยครับเมื่อเช้าเขาไปหม่องสะพานแม่นบ่ สะพานปูนทางเข้าบ้านเราก็อยู่เพราะว่ามันไกลเฮียนเรา อันนี้หน้าเล่าครับเรามาหน้าเล่านี่เถียงหน้าเล่าครับ อันนี้ก็สะพานคือกันครับ แต่ว่าเป็นสะพานใหม่ ครับผม บ่ทันยามแล้ว ไปเอาออกเด้อเพราะยังไส้มันย่นทิมเนี้ย บ่ถือครับมันเป็นจังไดกันผมมาทายแล้วบ่ใครถือเด้ครับ ลองดูพี่น้องยกขึ้นด้วยยายนี่ พุ่นครับโอ้ยเกือบ2 โลของเพิ่น คันผมมาทายมันคือบ่ถือเหรอ ฝนตกแล้วครับพี่น้อง เบิ่งเด้อครับ ผมย่างไปว่าหันยก2-3 บาทถือบาทละ2ละ3ตู่บาทผมมาทายบ่ถือแจ๊กเทีย มันเป็นยังไงผมมีตั้งกล้องไว้เหมือนกันนะ โดดออกอีก บ่โดด เหลี่ยมตากล้องบ่ เบิ่งยายแดงมีบ่ ยายแดงกับบ่มีเอายายนี่ยก ถ้าบ่ถือบาทนี้ทีนี้เลย โอ้ยเนาะ
ไงก็เป็นอะไร
นั่นเด้
ว่าหางแจ๊บๆอยู่
นั่นเด้สองครับสอง
ของได้ตัวปัดกัน
โอ้ตัวเดียว ตัวเดียวครับ เอาม้วนๆกันพี่น้องม้วนๆกัน
เอาบอกไว้จะนับบ่
ปลายังปลาตองตี นี่พี่น้องผมใส่แผนแบบบ่ทายกันเห็นกล้องแล้วมันบ่อันนี้ไหมครับ เทื่อเดียวเลยครับนี่บาทเดียว เอาถ้าเวลาเอากล้องมาถ่ายเรามันบ่ใครถือ แม่นบ่พี่น้องว่ามันจังได ยกขึ้น สองครับพี่น้องบาทนี้ มีแต่ปลาขาวหน้า ขาวขี่คม จังสีต้องเอาไปเฮ็ดสมครับ สมโตเนาะสมตอน เดี๋ยวไปให้ยายนางเฮ็ดสมครับ
น้ำปลาเพียงเขาพากันมาโอ้ไปรถ
ปลาขาวตัวนึงกับปลารดโอ้ปลารดครับ
เดี๋ยวว่ามันเกี่ยวกับ
โอ้ย มีสามตัวย่างสองครับ ย่างสองตัว
ตั้งใจมาหาสะดุ้งผมสิมาเขาบ่
บาทละตัวครับ
มันบ่อนนี่นะก็คือว่า ช่วยกันทำมาหากินเนาะ เดี๋ยวปลาไปขาย
เดี๋ยวตัวนึงครับ
บอกให้ไอ้แอดว่าประกาศให้คอยแน่คอยสิขายปลา
ครับเขาเสียวปลาเข้าไปในบ้านก้อนพะนะเขาว่านี่แหละครับได้ช่วงบ่ายได้ครับ ช่วงบ่ายเนาะ ได้อยู่ครับ2-3 โลอยู่เดี๋ยวเสียเขาเอาเข้าไปครับมีคนสั่งปลาครับ ปลาขาวปลานี่แหละ ผมก็สิยกถ่ายอยู่นั่นนี่แหละครับ มันกับบาดถือบาดบ่อเนาะครับเนาะ ปลาขาวงามครับมาเอาไปปิ้งได้อพี่น้อง เอาไปปิ้งแรงครับ เดี๋ยวให้เข้าไป ในบ้านก่อนครับเพราะว่ามีคนสั่งครับ มันกินไม่เหมือนดอกครับแบ่งพี่แบ่งน้องไป ปลาคอนะครับ3 ตัวกะทิโลกลัวนี่แหละครับปลาคอ3 ตัวนี่เนาะ ปลาคอสะดุ้งครับบ่แม่นปลาคอรอบเลยรอบเอาขึ้นแล้วครับ นี่รอบใหม่เสียวมาใส่มือแรงครับ ปลาแง่งตัวนึงครับ แง่งตัวนึงครับ ขาวตัวนึงครับ ทำครับพี่น้อง คำไม่ค่อยถือครับ เอาไปแง่งตัวนึงครับ กดน้อยครับ ครับ ครับ กลับมาฮอดช่วงสุดท้ายแล้วครับ ของการยกสะดุ้งสะยอฤดูน้ำหลาก ของคนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ของมื้อนี้ครับ ก็ได้ปลาไปสองรอบครับ รอบเช้ากับรอบบ่ายเมื่อกี้นี่แหละครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ผมก็สิยกถ่าแม่บ้านเขาเนาะครับเนาะ เพราะว่าเขาเอาปลาเขาไปในบ้านครับ เดี๋ยวมันสิเน่าสิตายหมดก่อนเนาะครับ ผมก็สิยกถ่าเขาอยู่นี่ครับ ก็สิลาพี่ลาน้องไปครับ ภาพบรรยากาศยกสะดุ้งนี่แหละครับ ครับ ท้ายนี้ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับ พ่อพี่น้องผู้เขามาเบิ่งคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปครับ ครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาไปหยังพ่อแม่พี่น้องก็จังค่อยชมค่อยติดตามครับ ภาพเสียงเนื้อหากิริยาท่าทางอันใดบ่เหมาะบ่ควร สามทิดก็ขอโทษขออภัยในเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดเดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ